เธอไม่มีเพลงมันเต้นได้ไงวะ กูรู้สึกเหมือนคุณครูอะดูตามพวกมึงอยู่อะตอนนี้ เหมือนคุณครูไม่คิดท่าเอง อ่ะเครื่องแรกเป็นยังไง
ไปค่ะ โอ้ยจะเป็นเล่นช้ามาก
มึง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 รู้ปะมึงไม่จำเป็นต้องมาเล่นถึงตรงนี้ก็ได้ถ้ามึงจะเล่นอย่างเงี้ย สวัสดีทุกคน เราจะไปวิ่งกัน ตอนนี้ตีห้าครึ่งนะคะ ก็คือนัดเพื่อนไว้ อีแชมเปญเพื่อนรักของฉัน มันมารอรับฉันแล้วอยู่ข้างล่างนั้น รับบทนางวอร์มแล้วล่าสุด และคือยังไม่ได้นอนอ่ะแม่ โอ้ my god ไปไปไปว้าว
เธอ ฉันเห็นนะบนสะพานเธอเดินช้ามากแล้วเธอวิ่งตรงหลังรถ
โอ้ย เดี๋ยวกูขอขึ้นไปในรถก่อน
อ๋อ
โอ้ยมืดมาก
เธอแอปเหนื่อยอีกแล้วนะ
อุ้ยฉันแอปหอมเหรอ
เออเธอแอปหอบเธอ
และนี่ก็คือแชมเปญนะคะ
สวัสดีค่ะ เธอเห็นเหรอ
ไม่เห็น โอเค เดี๋ยวเราวาร์ปไปเจอกันที่ที่ไหนนะ
มึงเราจะไปที่ไหนกันนะ
สวน
ส่วนรถไฟหนึ่ง
รถไฟ โอเค ไปเจอกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จบแล้วค่ะ บ๊ายบา
เอ้า
ย
แรงมาก
ตอนนี้นะคะ พวกเราทั้งสี่คนนะคะ ก็อยู่ที่เรียกว่าอะไรเรียกพี่ป๋อ
สวนจตุจักรไอสัตว์
รถไฟ
ส่วนจะดูจากเห็นแล้วมาชุดมาออกกำลังกายขนาดนี้
สวนจตุจักรค่ะ
แน่นอนเราจะไปช้อปปิ้งเสื้อผ้ามือสองนั่น
แล้วคนตาย
ไหนเราจะมาทำอะไรกันครับวันนี้
เอาดอค่ะ
วันนี้เราจะมาวิ่งกันค่ะ
ต้องบอกก่อนว่ากี่โมงคะตอนนี้
ตอนนี้เจ็ดโมง แต่เรานัดกันตั้งแต่หกโมงครึ่ง มีคนช้าซึ่งเราไม่บอกว่าใครนะคะ
นี่บอกว่าไงเหรอ
ไม่มีใครรู้
ไม่รู้
แนะนำตัวก่อน นี่คือแชมเปญเพื่อนรักอันดับหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
และนี่คือพี่สาว
บิลีฟ
เธออย่าพูดถึงคนตาย
คลิปนี้จะต่อยอดมาจากคลิปของอาเธอร์ เพราะว่าคลิปอาเธอร์เนี่ยเป็นคลิปออกกำลังกายแล้วคือแบบมีคนเรียกร้องมาเยอะมากว่าอยากให้พวกเราเนี่ยมาออกกำลังกายกันอีกวันนี้เราก็เลยตื่นมาวิ่งกันที่นี่นะคะ
จริง จริง
ตื่นแต่เช้าเลย พร้อมไหมคะ
เหนื่อยแล้วค่ะกลับบ้านเถอะไหม
เย้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เอาโปกอ่ะ
พร้อมแล้ว ไปวิ่งกันเลยค่ะ เย้
เธอฉันเหนื่อยมาก
เธอเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม ก่อนที่จะกด record ทุกคนก็แบบพอกด record ปุ๊บทุกคน แล้วแล้วดูชุดจำเป็นนะเสี่ยวมาก ชุดเพื่อนสาวคือเสี่ยวไม่ไหว
ใจตุงมากเลยโอ้
อุ้ยอะไรอะไรนะบุญรอด เธอมันวิ่งแบบในโลกทุนนิยมอ่ะเธอดูกระเป๋ามันดีเวลามันมาวิ่งอ่ะมันมีพิรุธ
เออนี่เลยนะประตูน้ำเนี่ย
เหมือนปะ
บอกนานเหรอ
ภูมิปัญญาชาวบ้านเธอ
เอาหรอ
ไหนในฐานะที่พี่ป๊อปมาวิ่งที่นี่บ่อยที่สุดไหนแนะนำหน่อยสิเขามันมีโซนวิ่งยังไงบ้าง
มีแข้งแล้วบ่อยที่สุด
ที่นี่นะคะก็คือเป็นจุดเช็คอินวิ่งสำหรับคนที่รักการวิ่ง มีทั้งหมดสามสวนนะคะ ติดกัน
เออ
ส่วนนี้ก็คือสวนจตุจักรค่ะ แล้วก็ถัดไปติดกันไปจะเป็นสวนรถไฟนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสวนสมเด็จค่ะ รวมๆกันก็ประมาณแบบเกือบสิบกิโลพอดี
เธอฉันเหนื่อย
เธอดูหน้าบุญรอดดิ หน้าไม่มีสีแล้วอะ
อุ้ยแล้วก็พอเราวิ่งนานๆเนี่ยเราก็จะ
เหนื่อย
ร้อนเนาะเราก็ต้องแบบถอดเสื้อออก อุ้ยแรงมากเพราะว่าผ้ามันต้องระบายเธอ
ดีนะฉันรู้แล้วว่ามันต้องมี
มีคนกัน
มา ฉันรู้ว่าต้องมีคนกันซีนฉันเธอ
ฉันเหมือนหัวหน้าหมู่ลูกเสือเลยอะ
แล้วเราชุดดำแบบไม่มีพิรุธเลยอะเธอว่าจะมาทำอะไร
งานศพรอดอุ้ยแต่ว่าปัญหาของการทำที่เนี่ยคือเราอะห้ามถ่ายติดหน้าคนอื่น
มันเป็นลิขสิทธิ์ของเรา
ไม่บุญรอดบอกว่าเป็นลิขสิทธิ์
เป็นลิขสิทธิ์
ห้ามถ่ายซ้ำก๊อปปี้ดัดแปลงพวกนี้หรอ
อุ้ย
ปัญญาคาเฟ่
เราเดินสวนเขาเราเดินถอยหลัง
แล้วถ้ากันอย่างนี้ถ้างั้นเราก็วิ่งถอยหลัง ทุกคนวิ่งมาเราต้องทำยังไง จะได้หันหน้าไปทาง
ไม่ใช่ไปทางนี้
อ๋อ
เครื่องเล่นทางโน้น
ซึ่งเครื่องเล่นที่เราจะไปนี่มีอะไรบ้างคะ
รถไฟเหาะบ้านผีสิง
เธอว่าบ้านผีสิงกับบ้านปัญญาอะไรนะกลัวกว่ากัน
บ้านหยามีห้องมืดภูเขาบอกฉัน
เป็น feel ลาอูหลามมาเธอ
แบบเรือโป่งเป็นเขาวงกตหรอ
แล้วคำว่าลาอูหลามมา on air ในคลิปเราบ่อยมาก แล้วคนทักมาเยอะมากว่าลาอูหลามคืออะไร หน้าเธอดูซีดๆนะบุญรอด
แต่หน้าหน้าสดมาก
งั้นอยู่ที่มันแต่งหน้าก่อนนะ
ไปเธอไปเร็วรีบเธอ
อยากแก
เธอมัน
เอ้า
มันต้องวิ่งมาทางนี้ดิ เหมือนเหมือนฉันพาญาติผู้ใหญ่มา
ฉันเหนื่อยแล้วอะ
เธอยังไม่ได้วิ่งเลยนะ แชมเปญวิ่งแป๊บเดียวผอมแล้วว่า
จริงเธอ
นี่คือเดี๋ยวให้แชมเปญแชร์เทคนิคดีกว่าว่าน้ำหนักลงมา ยี่สิบสามกิโลใช่ไหมยังไงบ้างสิตอนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
ก็ฉันก็มีการกินคีโตค่ะเมื่อก่อนฉันน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดนะคะตอนนี้ก็เหลือ
สองร้อย
เออ ฉันเหลือแปดสิบกว่าก็คือน้ำหนักที่หายไปเท่ากับพี่บุญรอดหนึ่งคนนะเธอ
เออก็จริงเพราะว่าน้ำหนักแค่ยี่สิบสาม
ใช่เธอ
แล้วเธอทำยังไงให้น้ำหนักมันลงขนาดนั้นนะ
ก็เป็นการกินคีโตค่ะเธอแต่เธอไม่ต้องถามว่ายังไงเพราะว่า
ไป Google เอา
ใช่ไป Google เอาค่ะ
กินคีโตเป็นเวลาเท่าไหร่อ่ะ
สี่เดือนค่ะเธอ
อันนี้คือช่วงเดียวที่จะมีสาระในช่องกูนะยี่สิบสามกิโลภายในสี่เดือน
ใช่
ที่ลดเหรอ
ที่เพิ่ม
เผื่อถ้าเกิดสมมติใครอยากทราบวิธีการแบบว่าลดน้ำหนักอะไรเงี้ยก็เดี๋ยว ดี เอ็ม ไปที่ ไอ จี ของแชมเปญได้ก็คือจริงๆแล้วว่าแชมเปญทำคู่กันทั้งคีโตแล้วก็ ไอ เอฟ ด้วย
ใช่เธอแต่ว่าสิ่งเดียวที่ฉันไม่ทำก็คือออกกำลังกายค่ะ
เขาก็รู้หมดดิว่าเนี่ยการมาทำอะไรแบบนี้ไม่ใช่ routine ของเรา
ใช่เธอมีแค่นางคนนี้แหละที่เขาแบบออกกำลังกายเป็นประจำ
ชีป๊อป
อุ้ยเธอ เขามันมาก
เขาเปิดหน้าให้เราดู
เธอ
เธอฉันเป็นคนแข่งนะ อุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะ อันนี้คือการอะไรอ่ะ
แปลงร่าง
บุญรอดเธอวิ่งให้ดูหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเธอไม่วิ่งจะไม่มีฟุตวิ่งแล้วห้าสี่สามสองโอเคพอแล้วค่ะขอบคุณค่ะไปไปนั่งด่ากันต่อ ดูมันดูมัน
ได้ body shaming
เฮ้ย แชมเปญ on stage หรอ
เธอมันเป็น feel แบบ
ครูสอนแอร์
ครูสอนเต้น
แม่จะไม่ตายเลย
บุญรอดเจอครูสอนเองเหรอ
อ่าคือ
อ่าเดี๋ยวจะมี
เธอเธอเธอ
เธอไม่มีเพลงมันเต้นได้ไงวะ อ่าไป <laughs> มึงกูรู้สึกเหมือนคุณครูอะดูตามพวกมึงอยู่อะตอนนี้ <laughs> เหมือนคุณครูไม่คิดท่าเอง
อ่ะอุ้ยจังหวะยากมากเลยอ่ะ มันแบบเต้น
<laughs> อุ้ยมาแล้วเหรอ
อันนี้ได้อะไรคะ
ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งใช่ป่ะเราจะจบท่าเนี้ยตอนบ่ายสอง <laughs> เพราะบุญรอดเต้นได้ท่าเดียว
อ๋อเหนื่อยแล้วคุณครูเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วยังไม่ครบสองแปดเลยเธอ
อุ้ยจบแล้วเหรอ เธอคนดูเขารู้นะว่าเราเต้นแค่แป๊บเดียวเพราะตรงเนี้ยคือนาฬิกา
นาฬิกาเท่าเดิม
เธอเธอเราไม่ต้องช่วยนางลงเราไปกันเถอะเธอไปเร็ว
คนดูไม่รู้คนดูไม่รู้
เราเราถ่ายด้วยกันไหมคะพี่ไม่ถ่ายกับเราใช่ป่ะหรือว่าไง
เดี๋ยวหนูถ่ายให้ไหม
เดี๋ยวร่วมก่อนก็ได้
โอเคค่ะขอบคุณมากเลย
ดีใจแน่ๆเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ไหมเดวี่ไหม
หนูดีใจหนูขอเซฮายพี่ทีหนึ่งได้ไหมคะขอบคุณค่ะ นี่และนี่คือคนดูของเราดีใจมากขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เขาถามว่านี่ฮิวหวีป่ะคะเห็นมีสี่คน นี่เห็นไหมถ้าบุญรอดไม่ขึ้นเป็นบอล stage เมื่อกี้ก็จะไม่มีคนเห็น
จริง จริง
ป่าทีนี้เอาไปแจ้งความเขาไม่ให้ขึ้น
มันเป็นเรื่อง
เขาห้ามขึ้นตรงนั้นน่ะ
อ๋อเขาก็จะมีนี่ คุณลุงคุณป้าคือมาเขาเรียกอะไรแบบเนี้ย
ไทเก๊ก
ไทเก๊ก
เธอเธอ
ทำไม
ฉันหิวอ่ะฉันต้องการน้ำตาล
ลองท้องก่อน
ใช่เธอ
อะไร
วุ้นกรอบ
นี่ไม่ใช่แว่นบุญรอดนะแต่เป็นวุ้นกรอบ
เธอเธออย่าบูลลี่นะ
วุ้นมะพร้าวมึงก็คือแบบเลนหนามากเหมือนวุ้นกรอบเหมือนแบบวุ้นมะพร้าว
จริงเธอ
วุ้นมะพร้าวใบเตยอีดอก
ด้านซ้ายอาจจะออกไปสวนรถไฟถ้าจะตรงไปอาจจะเป็นเครื่องเล่นอาจจะไปไหน
ฉันไปเครื่อง
เครื่องเล่น
อ่าไปเครื่อง
เล่น
<laughs> พวกเราเหมือนเด็กที่ตามหาเครื่องเล่นนะเธอ
เธอพี่บุญรอดบอกหิวน้ำอีกแล้วแต่เสียงชีเริ่มสั่นแล้วนะ
อุ้ย
เธออุ้มนะ
อุ้ยฉันวิ่ง
นี่ไงมีคนขุดไว้แล้วเนี่ย ลงมาได้เลย
เธอถ้าเกิดว่าหิวน้ำให้ลงไปอย่างนี้ไม่ใช่ว่าให้ไปกินน้ำนะ
หวังเลย
เออ
ฉันบอกว่าบุญรอดเนี่ยตอนแก่เราต้องมาเต้นไทเก๊กกันที่นี่นะอีเรื่องแบบว่ามึงมึงไม่แก่ตายหรอก คือแบบเยี่ยมมากค่ะ
คนดูก็ชอบคิดว่าบุญรอดน่าสงสารแต่ที่จริงแล้วอ่ะ
จริงอีรอดอะชอบทำตัวเป็นเหยื่อเธอคนดูอย่าไปสงสารมันนะคะ
จริงๆมันปากคอล้อร้ายกว่าใครเลยนะใช่ไหมไอ้ก๊อต
เธอจะเครียดไอ้
ก็ซิล่าไอ้ก๊อต
เด็กชายก๊อต
หุยแสงแดดยามเช้าเธอ
วิตามินซีเลย
วิตามินดี วิตามินซีเหรอมึงกินฝรั่งเหรอ แชมป์มีคนดูเนี่ยคนดูทางบ้านบอกว่าพี่แชมเปญคะอยากเห็นต้นไม้กินคนค่ะ
พี่บุญรอดมีคนอยากเห็นต้นไม้กินคน
มีเสาไฟกินคนเธอ
ที่นี่มันกว้างใหญ่มากเราเดินมาแบบไกลมากอะตอนเนี้ย
สองวันแล้วเด้อ
อ๋อตรงนู้นนะพิพิธภัณฑ์เด็ก อันเนี้ยพิพิธภัณฑ์แก่อีดอก ไอ้กอด
มันเป็นทำไมหมา
เธอเธอสวิตกล้องสิ
เธอพี่ป๊อป เขาสอนเต้นกันอยู่เธอจะวิ่งผ่านเขาได้ยังไง
นับถึงสิบบุรอดตายนะ
จะได้ตลก
อุ้ยเจ็ดแปดเร็วมาก
เขานับเร็วมาก
โอ้เจ็ดแปด
อุ้ยกระรอกเยอะมากที่นี่กระรอกเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
แต่พอเรามาปุ๊บอะ
กลายเป็น
มีแต่กะหรี่
บุรอดอยากเล่นเครื่องไหน
ตอนนี้นะคะเราได้เครื่องเล่นแล้วเป็นเครื่องเล่นที่บุญรอดเขาบอกว่าเขาอยากเล่นมากเพราะเขาแบบอยากเอ็กซ์ไซส์อ่ะเครื่องแรกเป็นยังไง
ไปค่ะ เป็นเล่นช้า
เธอฉัน
เห็นไหมแบบนี้ได้ได้ออกกำลังกาย cardio นี่คือการออกที่ถูกต้องมึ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 งรู้ป่ะมึงไม่จำเป็นต้องมาเล่นถึงตรงนี้ก็ได้ถ้ามึงจะเล่นถึง เครื่องต่อไป
เครื่องนี้เลย
เคยกินปลาหมึกบดปะ
อะไรเธอเอามือใส่ลงไปไม่ต้องจับ
มึงมันเหมือนมันเหมือนไอเนี้ยปอวุ้นจิ้นอ่ะแล้วมันจะชอบมีเครื่องแบบเครื่องทรมานแปลกๆอันนี้คือเครื่องอะไรคะเล่นยังไงอันนี้
ระวังเข่าหลุดเธอ
เธออันเนี้ยรู้ป่ะว่าเราได้ออกกำลังกายอะไรแขน
ต้องจับอ่ะมีเครื่องอีกเครื่องนึงเธอ
อ่ะยังไงสิ
เธอเธอมาทำให้ฉันดูหน่อยฉันรู้ว่าเธอทำได้
เธอต้องเข้าสู่ช่วงนี้ก่อนจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ทำได้ นะคะนี่ออกกำลังกายทั้งร่างกายเลยค่ะ
ยังไงคะ มึงไม่ต้องมาถึงนี่ก็ได้ มึงไม่ต้องมาถึงเครื่องนี้ก็ได้
ใช่เมื่อกี้คือฉันทำไม่ได้แล้วฉันเห็นเขาแบบสอนฉัน
เฮ้ย ทำได้ใครๆก็ทำได้
เออไม่ยากเลย
ตรงนี้มีเครื่องเล่นได้จากบุญรอด ตรงนี้ไม่มีเครื่องเล่น
เทวดาเลย
แชมเปญเล่นผิดมาตลอด
เธอ เครื่องนี้ฉันเพิ่งเคยเห็นดูดิ อันนี้ได้ละได้กล้ามเนื้อส่วนไหนบ้างคะ
ขา
เอาขาหน้าเหรอ
เธอแต่บุญรอดรู้ว่าเครื่องนี้จริงๆแล้วเล่นยังไง
จริงเหรอ
เธอ
อีกแล้วเหรอ
คือเครื่องเล่นสิบเครื่องก็คือออกกำลังกายขาหมดเลยเธอเธอแล้วเขาจะทำมาทำไม นะเอาใหญ่แล้วนะ
อุ้ย
อุ้ยเธอ
เธอประเด็นประเด็นคือทุกเครื่องเล่นอ่ะแค่หาอะไรมาเป็นที่จับอ่ะแล้วที่เหลือก็ออกกำลังกายขา
อ๋อมี มีเจลล้างมือตรงโน้น
เออไปล้างมือกัน
เราต้องปฏิบัติตาม policy นะคะทุกคน
ไม่ให้ไหนบอกเขาเนี่ย
บุญรอดเธอเช็ดหน้าด้วย
ว่า
อุ้ย
แสดงว่าเมื่อกี้ที่เราไปก็คือแค่ส่วนเดียวเรียกว่าสวนจตุจักรหรอต่อไปสวนรถไฟในตำนานนี่มันตำนานยังไงคะพี่ป๊อป
ใช่ อุ้ยต้องถามฟองโฟมเลย
อุ้ยเธอ
เธอฟองโฟมมาอีกแล้ว
ฟองโฟมมาเถอะ
เธอลืมบุญรอดหรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ย
บุญรอดเข้าไปสวนสายสองนครปฐมเลยอุ้ย
อุ้ย เธอพูดถึงที่มาของคำว่าตำนานหน่อยสิ
คือแบบสองชั่วโมงอย่างต่ำ
ต
คือตำนานของจริง
เฮ้ยงั้นเราต้องไป
อุ้ยก็รอด
นี่มันมาหาอะไรกินอ่ะ
ำเธอนางจะกัดไหมอ่ะ
กระรอด
จะรอด
แล้วลอกเลย
กูอยากให้มันกระโดดมาข่วนหน้าพี่ป๊อปอะ
เอาเลย
เธอ
ทำเป็นรักกระรอกอีหรอกอยากให้มันกระโดดมาข่วนหน้าแอะอย่างเงี้ย
อุ้ยเธอมีรอยข่วนแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
รอยหมาอีหรอก
เธอแต่ว่าออกกำลังกายครั้งนี้มันก็แบบโอเคนะเธอโอ้ย
โอ้ ย
เชื่อเนาะ
อุ้ยเมื่อกี้ใครบ่นอยากกินกาแฟ
ฉันก็อยากกิน
เออเธอกินไหมล่ะ
อุ้ยเธออันนี้มันน่าจะทำคอนเทนต์ได้ปังนะ
เป็นแบบ
เฉลยเขาขายมอไซค์ไม่ได้ขายกาแฟ
แรงมาก
เธอดูดิว่ามีของมีค่าอะไรบ้างตรงเนี้ยเรามาวิ่งเธอ
วิ่งราว
เธอภูเขาเธอมีมอไซค์แล้วใช่ไหมฉันอยากมีบ้าง
คนเมื่อกี้ อยากกินน้ำซ่าซ่า
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย มีเครื่องเล่น
เครื่องเล่น
มีเครื่องเล่นอีกแล้ว
เขาเขียนอยู่
บุญรอดเนี่ยมีเครื่องเล่น
ยาว
เนี่ยมีเครื่องเล่นบุญรอดเล่นดิเสาเนี้ย
โอ้ยเธอ
เนี่ยเสาไฟฟ้าเครื่องเล่นเธอเล่นเลย
ลองเอานิ้วแหย่ดูได้
เธอแป๊บนึงแป๊บนึงฉันอยากออกกำลังกายตรงนี้มีเครื่องเล่น
นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเธอเธอ
อุ้ยเธอโอ้ย
โอ้ยเธอ
ปกติไม่มีร้านน้ำมะพร้าวนะพอบุญรอดมาวันนี้ก็เตรียมเอาไว้ล้างหน้าบุญรอดเลยค่ะไป
เนี่ยเธอเครื่องเล่น
นี่ไงฮารูฟรึบ
เดี๋ยวเราจะข้ามไปกินน้ำมะพร้าวกันทุกคน นี่ตรงนี้มีน้ำมะพร้าวขายอันนี้คือแบบแก้วกับแบบถุงต่างกันไหมคะหรือว่าหนูเอาอุ้ยเอาแบบแบบแก้วค่ะไหน
ไม่ต่างครับผม หนูมองคนกว่า
เอาแบบแบบแก้วนะ เอาแบบแบบแก้วนะ
อุ้ย
<laughs> ไม่ตรงแก้ว
เออก็ไม่รู้
เธอ
เออ
ดีดอกเครื่องเล่นเหรออันเนี้ยเป็นเครื่องเล่นอีกแล้วเหรอ
เออ
เมื่อกี้ออกกำลังกายมือเหรอ
เออ
เธอไม่ต้องแดกแล้วไหมวันนี้ เธอหลายๆคนนะคิดว่าแบบเอ้ยวิธีการกินน้ำมะพร้าวที่ถูกต้องอ่ะมันคือจะต้องแบบเฮ้ยกินน้ำพร้อมเนื้อหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันกินอย่างนี้ค่ะ
ยังไงคะ
เธอมีเพลงชาติ
เธอฉันบอกแล้วว่าพ่อค้าร้านเนี่ยร้ายมากนางไม่ได้วีนางแซว
เออนางแซวแต่ว่านางแซว
เพื่อนฉัน
จริงเหรอ
ใช่
แสดงว่าเธอเจอบ่อยใช่ไหม
ใช่แล้วเพื่อนฉันมันซื้อไอ้นี่มาฝรั่งอ่ะสองลูกลูกใหญ่มากสองลูกคือเก้าสิบบาทเธอนางก็ถือมาแล้วนางก็สั่งมะพร้าวแล้วก็ถามว่าอันนี้ลูกอะไรอ่ะใหญ่จัง ไม่ใช่ฝรั่งนะพุงหนูอ่ะใหญ่ <laughs> แล้วเป็นพุงอีปานฝันนะเธอ
คือคือ character เขาคือชัดนะ เป็นการเป็นการแซวแบบว่าแบบ non พี ซี อ่ะ
เธอแต่ว่าถ้าเธอไม่กินก็ไม่เป็นไรนะ
ฉันกิน
วิตามินดีเลย
เหมือนน้ำมะพร้าวเลยเธอ
มะพร้าวเด้อ
เธอ เธอเพลงชาติดัง เดินขาไม่สนเธอเอาเธอการที่ฉันถือไม้อันเนี้ยแล้วก็เดินอย่างเงี้ยฉันนึกถึงคลิปหนูรัดอะที่หนูรัดท่องกอไก่ขอไข่ขอขวดอะแล้วก็เดินไปเรื่อยๆอะกอเอ้ยกอไก่ขอไข่ในเล้าแล้วก็ตกลงไปในข้างทางอะ
เออกอไก่ไข่ในนะขวาของเราก็ไปเข้านาขอบคุณนุ่งข้างขวาข้างขวามองดูไก่ตากระจายไข่ดี
ไม่ไหวเลยอันเนี้ย
เธอเขากินน้ำมะพร้าวเพื่อสุขภาพมาบอกว่าไม่หวานเลย
น้ำมันจะหวานเท่าปัญญาถูกปะ
จริงใส่แต่น้ำตาลไม่ใส่อย่างอื่นเลย
ใส่หลับเยอะมาก
พูดถึงปัญญาปุ๊บมีคนบีบแตรเลยเธอ
ไม่พอใจ
ไม่พอใจเธอการที่เราบอกว่าเอามาวิ่งสวนอะไรเงี้ยไม่ใช่มาวิ่งสวนจตุจักรนะคือวิ่งเดินสวนนะคนอื่น
ใช่
เฮ้ยที่มันคือ strategy นะ
ใช่
มันคือการ
ห้ามเห็นหน้าเขา
มันคือการเป็นยูทูบเบอร์ที่มีเขาเรียกอะไร social responsibility
มีลิขสิทธิ์
มันเป็นลิขสิทธิ์
ไม่
มันเป็นลิขสิทธิ์
นี่ไงสวนผีเสื้อผมรู้เขาเปิดหรือยัง
จริงอันนี้เข้าไปดูได้ไหมครับ
เปิดแปดโมงครึ่ง
ตอนนี้
สองโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่ง
สองโมงครึ่งแปลว่าแปดโมงครึ่ง
เอาจริงคำแบบนี้เมื่อก่อนฉันก็ไม่เคยรู้นะ ตอนฉันนั่งรถแบบจะไปเรียนพิเศษกับน้องข้างบ้านอ่ะเขาก็อย่างนัดสี่โมงเช้า
สิบโมง
ตีสี่นัดกูไปทำอะไรแล้วกูตีสี่ซึ่งฉันไปรอตั้งแต่ตีสี่เพราะฉันจะได้มีรถออกไปข้างนอกเออ
สี่โมง
ฉันก็บอก
จริงๆมันคือสิบโมง
ใช่ฉันไม่รู้เขาบอกไม่ตีสี่บอกว่าสี่โมงเช้าแต่เช้าเข้าใจว่าตีสี่
เขตอนุรักษ์พันธุ์ผีเสื้อ งดส่งเสียงดังเดี๋ยวน้องเขาตกใจ
ไม่ถึงน้องก๊อตอะอีดอก น้องก๊อตตก
เขาว่าน้องก๊อต
เออที่มาสรุปที่มาน้องก๊อตคืออะไรกันแน่ของ
ก๊อตซิล่าเธอ
ยังไง
คุณแม่คลอดดูก็จักรพันธ์
อันนี้จริงปะเนี่ยบุญรอด
นั่งนั่ง
ไม่ใช่มัน
รุ่งสุริยา
รุ่งสุ
รุ่งกุ้งรุ่ง
รุ่ง
รุ่งสุริยา
รุ่งสุธิราชเหรอ
รุ่
รุ่งยงยอดบัวงาม
รุ่งภาพรนครสวรรค์
รุ่งนกสุภาพร
เธอกิจกรรมหลักที่นี่คืออะไรดูออก
รู้เลย
ซ้ายหรือเลี้ยวขวา
เธอมันมีมันคู่กับคำว่าห้องน้ำเลยอะแชมเปญ
ใช่เธอ
เธอจะบัวตรงไหน
อุ้ยเธอจะมีเครื่องเล่นหรือเปล่า
อีกแล้วเนี่ย
เอา
โลกมันต้องเปลี่ยนมาเจอ
หนูยังไม่เริ่มเดินเริ่มวิ่งเลยค่ะคุณพี่เธอนี่มีมีแฟนคลับบอกว่าอยากเห็นเอ่อเครื่องเล่นน้ำกินคนค่ะบ่อน้ำกินคน
เราต้องทำให้เขาดูแล้วแหละมาค่ะ
บุญรอดเธอบุญรอดหน้าซีดแล้วอะ
ดอนย่า
เธอ
เดินไปแล้วบ้า
มาเอากระเป๋าฟิลเลอร์มา
แรงมากฉีดเลยเหรอ
ตรงนี้บุญรอดตรงนี้มีเครื่องเล่นเร็วแชมเปญเล่นกับมันหน่อย
ระวัง
มีเครื่องเล่น มี เอส เอ็ม เอส มาอีกแล้วบอกว่าอยากเห็นดอกไม้กินคนค่ะ
แต่เคยเห็นคนกินดอกไม้หรือเปล่า
เดินรวบเดินเออมันไม่แรงอะไร
เธอมีเครื่องเล่นจริงด้วยโอ้แล้วสกินอีแชมมันมีเครื่องเล่นจริงด้วยกู
สวนมาริโอ
มึงมึงอันนี้คือส่วนสุดท้ายที่เราจะไปใช่ปะแต่อะไรรู้ปะยังไม่ได้วิ่งกันเลยนะ
เหนื่อยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วค่ะ
ถ้าเรามีเพื่อนมามันมี motivation เหมือนกันนะ
ใช่เธอ
ในการด่าเพื่อน
ก็เลยวิ่งไปด่าไป
คุณรอด
หิวอ่ะ
พี่กอน
ไอ้ก๊อตมันสวนว่ะ
เครื่องเล่น
ก๊อตกลับบ้าน
มันเจอเครื่องเล่นอีกแล้ว
พาก๊อตกลับบ้าน
เมื่อกี้เครื่องเล่นออกกำลังกายส่วนไหนคะ
มือส่วนเพื่อนเพื่อนต้องไปช่วยอีดอก
อุ้ยดอกบัวสวยมาก
บัวงามเธอ
บัวงามเพราะขนบัวงามเพราะแต่งเธอได้ยินเธอได้ยินไหม
บัวงามชูโศกออกดอกสวาย
อ่ะเพลงอะไร เป็นไรน้ำตาลตกเหรอกินวุ้นกรอบเร็วน้ำตาลตก
เธอ
วุ้นกรอบคีโตหรือเปล่า
นี่คือวุ้นกรอบสังขยาเหรอทำไมมันเหลืองจังเลย
เธอวุ้นกรอบคีโตหรือเปล่าไหนบอกว่าตรงนี้มีดอกไม้อะไรบ้างคะแนะนำสิ
แล้วก็จะมีดอกครับเป็นดอกไม้นะครับมผักกาจำปาจำปี
ช อ่ะจบมือให้นะจบมือจบมือ
กุหลาบลาตีพยอมังกาทั้งกันนิกา
เธอเขาร้องเพลงไม่ตรงจังหวะมือเราเลยอ่ะ
ลำดวนดมแม่ท่านยินดี
แต่เขาร้องไม่ตรงจังหวะเธอ
สายหยุดเฟื่องฟ้าชะบ้าเลยเต้ยเราไม่มีสักดอกนะทุกคน
ที่พูดมาทั้งหมด
ไม่มีเลย
มีดอกไม้กี่ดอกในบทบทกลอนนู่นมันจะมีแก๊งอ่ะเป็นแก๊งเป็ด เอ็ม เค อ่ะ
เธอทำไมเธอไม่เรียกอย่างนั้นอ่ะ
ฉันกลัวฉันกลัวสัตว์ปีก
หมดลูก
อุ้ยเธออุ้ยเธอ challenge มากพี่บุญรอด
บุญรอดเร็ว challenge
The Face ทีมลูกเกด
ไป The Face
The Face ทีมลูกเกดบอกว่าห้ามมองบันไดห้ามมองพื้นนะคะน้องต้อง present ชุดออกกำลังกายนี้ให้ดูดีดู
ให้ไม่น้องต้อง present ชุดออกกำลังกายนี้ให้ดูเปียกที่สุด
challenge คือห้ามโดนหินน่ะโดนแล้ว
นะ นางจริงจังนะเนี่ยนางแบบ
อ่ะเราจริงจัง
challenge จริงจัง เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเธอ
ก็จริงแหละเดี๋ยว
เธอ
ไม่ได้วิ่งเลย
ไม่เหนื่อยเลย
ผิดแล้วเธอไหนเดี๋ยวเดินไปกี่ก้าวแล้ว
เจ็ด
ดูเธอ
บ้าเราเดินมาเจ็ดพันเก้า
ว่าเจ็ดพันเก้า
แต่ว่ามันมีคนคนหนึ่งเขาเดินได้แค่เจ็ดเก้าอ่ะเธอ
เธอใคร
ใครอ่ะเขาเกิดก่อนเรามากเขาเป็นรุ่นพี่เรา
จ้ะ
อุ้ยเธอ
อย่าใช้คำว่าเรานั่นแหละเราเดินเจ็ดพันเก้าเราเราบรับเขามากเลยนะ
กี่เท่าเจ็ดพันเท่าพัน
พันเท่า
อ่านเท่าเธอ
เท่า
ไหนบุญรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
เหนื่อยค่ะหิวข้าวอยากกิน
เอาเยอะ
อยู่ข้าวเยอะเหรอเปิดตัวจักรวาล Poocao Channel คนใหม่เดบิวต์นะกับพอสอแชมเปญเพื่อนรักอันดับหนึ่งของฉันเป็นใครมาจากไหนหัวนอนไปตีนแนะนำ
คุณเอาไปตี
โอ้เธอ
พ่อแม่เลี้ยงมายังไงคะ
เป็นเจ้านางจากเมืองเหนือนะ
ไปเหนือเขาว่ามือเหนือ
เธอฉันฉันฉันเป็นคนกรุงเทพเธอ
อำเภออะไรคะ
แม่ริม
เออสกปรกมาก
เป็นรองดาวเทียมห้าห้า
เออเป็นผู้ครองมงดาวเทียมเวทีเดียวกับฉันใช่แหละ
ใช่เพราะว่า
ห้าสี่ห้าห้าก็คือเป็นดาวเทียมแต่ว่าไม่ได้เป็นเนาะก็เอ
จริง
อก็ you can't sit with us
ก็อันนี้ก็คือดาวเทียมที่หนึ่งเนาะแล้วก็อันนี้ดาวเทียมที่สอง
แรงมาก
เนี่ยลบหนึ่ง
ลบหนึ่งเออ
เราบอกถ้าเขาไปอ่ะเธอไม่มีวันได้เกิด
ไม่เหมือนได้
จริง
แต่ว่าที่ไม่ได้ไปเพราะว่ามัวแต่ไปดูผู้ชายจนขาหัก ที่บุญรอดไม่ได้ไปประกวดดาวเทียมอะเพราะว่าบุญรอด
ก่อนหน้านั้นเป็นไงคะ
ไปแอบดูผู้ชายที่สระว่ายน้ำแล้วขาหักเพราะขาพลิก
เออโอ้ยจะจะ
ขาบวมเป็นแบบลูกไอ้เนี่ย
เออ ดูอันทะเหรอ
มันใหญ่กว่านั้นมาก
พี่ป๊อปมาอยู่ในคลิปของเราประมาณสามสามสี่รอบแล้วพี่ป๊อปอะยังไม่ได้แนะนำอย่างเป็นทางการเลยว่าตัวเองมีหัวนอนปลายตีนมาจากไหน
อันนี้คือเป็นน้องสาวที่แบบคานตามกันมาของพี่พี่บิล
ไม่เอา
บิลีฟ
หน้าก็จะคล้ายๆกันนิดนึง
เธอ
เออฉันสงสารนะ
สงสารป้าเซป้าเธอเมนป้าบิลีฟเยอะนะในนี้แต่
เออ
เออ
เป็นเมนแบบเมรุอะ
ไม่รู้
ไม่รู้หรอก
ได้
และแต่พี่ป๊อปนี่คือเขาเรียกอะไรเรียนกับยายอาเธอร์คือเป็นเป็นเวทีเดียวกับยายอาเธอร์ใช่ไหมเป็นดาวเทียมห้าสี่
แต่ว่าสิ่งหนึ่งแบบดูจากดาวเทียมทั้งหมดแล้วอ่ะสิ่งหนึ่งเลยที่เวทีนี้ไม่ใช่คือ Beauty Privilege
เธอช่วงนั้นเราสวยมาก
ไม่เด้อ
เอ้ยฉันเปิดรูปไหม
ขึ้นรูปแต่เธอส่งไว้ฉันเดี๋ยวฉันขึ้นให้
เธอ
ใช่
เยี่ยมมาก
รู้สึกยังไงบ้างเพื่อนสาวสองคนที่ไม่ได้มาอยู่ด้วยกันวันนี้มามาทำกิจกรรมมาออกกำลังกาย
เออ
อ่ะให้คนไม่สวยพูดหน่อย
เออ
บุญรอดเริ่มก่อนเลยค่ะถ้างั้น
เอาพี่บุญรอดเอาเธอก็
อ่ะ
เอ๊ะ
ดีใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วแบบเราก็อยู่ด้วยกันมาตั้งนานอ่ะเนาะหมายถึงว่าเรียนมาด้วยกันแล้วก็แบบที่ภูเขาเนี่ยก็เหมือนอยู่ใต้คณะเลย
บุญรอดอยู่เหมือนอยู่ใต้ดินดอก
เธอ
อุ้ย
แล้วพอสอบป๊อปล่ะคะ
ฉันง่วงมาก ก็ดิ ก็ดิ
อุ้ย
ใคร
อุ้ยตก
ตัวตด
ตดอ่ะเยี่ยมเนาะ
ไอ้ตอน เออ
ตัวส่งกลิ่นเหม็นอีกแล้วอ่ะ
you you can sit with us
คอนเทนต์เด้อ
คือแบบนั่งเบ่งตั้งนานเพื่ออยากได้คอนเทนต์
เพื่อจะตด
เธอ
ฉันเบื่อ
อ่ะพี่ป๊อปเขารู้สึกเป็นเพราะมามามาเล่นกับเราหลายคลิปแล้วเป็นไงบ้าง
สนุกค่ะ happy ชอบมากแล้วก็คุยกันแบบนี้ตลอดเนาะถึงไม่ได้อัดไม่อะไรแล้วก็ด่ากันเล่นกันอยู่แล้วก็ดีใจค่ะที่ทุกคนชอบคลิป
อืม ใช่
Poocao Channel เนาะเราก็ดีใจด้วย
ไม่เห็นมีคนชอบเลยครับพี่โดนด่า
เออยังไม่อะไรเด้อ
อ้าวเหรอแล้วก็เธอบอกว่าฉันพูดอย่างนี้อ่ะอุ๊ย ก็ดีใจค่ะทุกคนชอบเนาะน้องๆจะได้หายเหนื่อยสักที
เหนื่อยกว่าเดิมอีก
ฮะ
เหนื่อยกว่าเดิมเหรอ
ดอก เพราะฟังไม่รู้เรื่อง
และคลิปนี้บุญรอดพูดอย่างเยอะอีดอก
มางั้น บ้าเดี๋ยวเราขึ้นซับเนาะ
ไม่คือ
ผักภาระอีดอก
เออ
ก็ถ้าเกิดใครอะคะชื่นชอบพอสอบป๊อปหรือว่าพอสอแชมเปญนะคะ ก็คือสามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้ว่าอยากให้ไปทำอะไรด้วยกันอีกกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์
เออ
subscribe กันด้วยนะคะทุกคน
ใช่ของป๊อปภูมิชนะนะคะก็ขึ้นอยู่ข้างล่างตรง
น่า
เป็น
นี้
จะเป็น TikTok Twitter ไอ จี
ของอแมนด้าป๊อปนะคะก็คือขึ้นอยู่ตรงนี้
เธอมีลิ้นอินด้วยป่ะ
อุ้ยลิ้น
ลินอิน
ลิ้น
อิน
ลิง
ลิ้นอินอะไร
ลิงอิน
โอ้ยเธอลิ้นฉันมา
Clubhouse ก็ at ภูเขา Channel กับ at บันรดะ
มรดก
ใช่ มี Clubhouse
หลักๆจะพูดเรื่องอะไรคะ
คือหลักๆมันจะไม่เหมือนไม่เหมือนในนี้ ในนี้จะตลกปกฮาแต่ว่าใน Clubhouse เราจะพูดเรื่องอื่นที่เราอินกัน
เออ
ให้ความ
เช่นแบบอย่างล่าสุดฉันก็พูดคุยเรื่องแบบทฤษฎีสมคบคิดอะไรเงี้ยที่ฉันจะอินหรือว่า
เรื่อง อืม
แปลว่า
จะพูดเรื่องแบบว่าคนพิการเป็นบ้านของคนพิการ
เออใช่ก็เป็น feel เหมือนว่าเป็นอีกมิติหนึ่งของพวกเราเนาะเป็นแบบในแง่แง่สาระบ้างอะไรบ้าง
ใช่
ฉันชอบคำว่าอีกมิติ
ติ
พี่บุญรอดมีกี่มิติเธอ เธอเล่นลับหรือเปล่า
ลิ้นแลบ
อุ้ยเอ้ยอุ้ยเธอ
อุ้ย
เล่นตลกแบบนี้แลบลิ้นมั่งละตดมั่งละถังขยะมั่งละ
เออ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้งสี่คนนะคะ ก็
ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบา ย แล้วก็มือถือจมน้ำ อุ๊ย
อุ้ย อุ้ย
น่ากลัวมากนี่
ฉันเป็นใส่วุ้นดำเหรอ จะเป็นวุ้นด
ชอบไม่ไม่อันนี้เรียกว่าเฉาก๊วย
ำแรงอุ้ยอุ้ยคนใต้
ทำไมอ่ะ
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยคนใต้
กรุงเทพเขาเรียกเฉาก๊วยไงคนใต้เรียกวุ้นดำ
จริงเหรอ
มันหลุดออกมาเธอ
ผีเสื้อลาตีหรือเปล่าเนี่ย
จะเดินไปใคร
จะไปกับแสงสี
อุ้ยไม่ใช่
จะอะไรนะ
จะเดินไปขายหี กะหรี่ที่ไม่สวย ถ้าเรื่องตดอ่ะมีอีนี่อีกคนนึงเยี่ยมากมันชวนฉันนั่งรถตลอดแล้วมันก็ตดแล้วมันก็ล็อกประตูล็อกหน้าต่างทุกอย่างไม่ให้ฉันเอาลมข้างนอกเข้ามาเธอฉันตาย
เธอแต่นางมีวิธีนะ
ฉันทำไง
นางเปิดประตู
ใช่ฉันเปิดประตูเลยกูไม่ไหวแล้วตดเหม็นชิบหายคนเหี้ยอะไร
แต่รถแต่รถกันแต่ว่าเราเป็นรถมอไซค์
แต่เปิดประต
เออ
ู
โอ้ยกูเหนื่อย